สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็ มาพาจะพามาดูไทรเกาหลีนะคะ รดต้นไม้ นี่ค่ะ ยามเช้าออกกำลังกาย นี่ค่ะ หรือเจอแล้วค่ะไทรเกาหลีนะคะ พี่ต้อยสังเกตดูนะไทรเกาหลีเนี่ย ตอนนั้นไม่ได้รดเป็นอาทิตย์อะใบเขาจะเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ใบจะเหลือง แต่ตอนนี้รดทุกวันนะคะ เขาก็ใบหายเหลืองนะคะ ที่เหลืองๆก็ร่วงไปแล้วค่ะ เหลือไม่ค่อยเหลือง เนี่ยเหลือตามใบที่เขาแก่เท่านั้นเองที่เหลืองนะคะ แต่ตอนที่ไม่ได้รดเป็นอาทิตย์ใบเหลืองเยอะเลยค่ะ เนี่ย พอรดน้ำเนี่ยรดทุกวันอะ ใบเหลืองก็จะ ไม่ไม่ไม่มีนะคะ นอกจากใบที่เขาแก่จัด เพราะว่า ไทรเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบน้ำมาก ชอบน้ำอะน้ำต้องชุ่มน้ำต้องถึงอะค่ะ ไทรเกาหลีเนี่ยเป็นไม้ประดับนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับดีเป็นรั้วได้นี่นี่ที่ทำเป็นรั้วนะคะ เป็นรั้วก็ปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไม้ก็จะเขียวสวยเราทำเวลาเขาโต เราก็สามารถตัดแต่งได้นะคะ ตัดแต่งให้เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยมก็สวยนะ สูงหน่อยค่ะเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยอันนี้อันนี้มีเหลืองอยู่เริ่มร่วงไปแล้วค่ะ แต่ตอนแรกที่มา ไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะคุณป้าไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งเลยคุณป้าเขาเฝ้าบ้านนี้อยู่ นี่ค่ะ ไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งไทรเกาหลีใบเหลืองทุกต้นเลยค่ะ แต่ตอนนี้ ได้น้ำ ใบเหลืองก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะเขาชอบน้ำมาก แต่ไทรเกาหลีก็ดูแลนี่ค่ะ ต้องถึงน้ำอะค่ะ วิธีการดูแล ก็ต้องให้ถึงน้ำ ปลูกเป็นรั้วสวยงามค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ได้ เนี่ยอันนู้นก็ปลูกแนวรั้วยาวไปเลยค่ะ รอบอะค่ะรอบ นะคะ ปลูกเป็นแนวรั้วยาวเลย รอบ ค่ะ พี่ต้อยวันนี้ก็พามารดต้นไม้แล้วก็ดูไทรเกาหลีด้วยนะคะไทรเกาหลี ไม้ประดับ สวยงาม ให้ออกซิเจนด้วยนะคะ ปลูกต้นไม้ โอเคค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand ขอบคุณนะที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ค่ะไทรเกาหลีต้องถึงน้ำนะคะ ไม่ถึงน้ำแล้วใบเหลือง <laughs> ใบร่วงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ